ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่สวนป่าของเราเองนะคะ ตอนนี้มาเก็บผักหวาน มาเก็บผักหวานป่า ผักหวานป่าของแท้ค่ะ หวานผักหวานป่าของแท้อีหลีเด้อ ตอนนี้เฮาอยู่ภาคเหนือนะเจ้า ลำปางเจ้า
ใบมันเท่าละ
ฮะ
ใบมันเท่าละเท่าก็กินได้อยู่ได้ไหมเนาะฮะไปมันมืดซะก่อน
นี่โชว์หน่อยพ่อไอ
ไปไปก้นแม่อันนี้บ่ใช่อันนี้
เออไอตอนแรกก็นึกว่ามันใช่ แม่ว่ามันมีหนาม
ใบมันจะมันๆเห็นไหมแล้วเก็บต้นนี้
เก็บผักหวานป่า
เจ้าเก็บต้นนี้
ที่ลำปางนะเจ้านั่นเนี่ยนี่ต้นนึงน่ะ
เออ
เอามันแก่
เก็บแล้วเดี๋ยวเจ้า
บอก
พูดเนี่ยตรงต้นบางเหียดต้นนี้แม่ตรงนั้นยังไม่ได้เก็บเลย
โอ้ยเวียนหัวตาลายวะค่ะ มือสั่นไปหน่อยย่างสะดุด เดินสะดุด โอ้ยตัวก้นแม่บ่ทันละวันนี้เราเก็บผักหวานป่านะคะ ในที่ของเราเองนะคะ โอ้ยสะดุดลักโอ้ยงามค่ะงามแน่ เป็นตะสะอ่อนอีหลีค่ะ เป็นตะสะอ่อนคักยอดอวบบักคักเลยมึงสิพามาเบิ่งไกลๆค่ะ คุณพ่อบ้านเก็บอยู่นี่ค่ะ ยอดอวบงามยอดอวบงามค่ะโอ้ยเป็นตะแกงแซ่บค่ะ สดๆใหม่ๆเลย แกงใส่ไข่มดแดงเนาะพี่น้องเนาะคือสิแซ่บเนาะไข่มดแดงก็ไปแง่มากเลยค่ะล่ะค่ะ ก้อนหนานี่แง่เลยแม่แล้วแง่ต้นบักม่วงต้นเดียวฝนมาเลยเศร้าแง่อันนี้ฝนเศร้าตกก็เลยพากันมาเก็บไอ้เก็บผักหวานป่าผักหวานป่าจริงๆนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบๆป่าจริงๆนะคะ ป่าของแท้ค่ะ ผักหวานป่าของแท้ค่ะ สดๆจากต้น เฮ้ยต้นเดียวสิบ่เต็มถุงเลยบ่พ่อ
อืมได้ เห็นมาแล้วแต่เจ้ามาเก็บมัน
ยังหมดแล้วเจ้าแม่ยังเก็บบ่เสร็จเจ้า นู่น แม่ อยู่ทางนู้น เห็นไหมคะ อยู่ไหนล่ะทำไมในกล้องไม่เห็น นี่นี่ เก็บผักหวานป่ากันจ้า ผักหวานป่า แกงใส่เห็ดเนาะ อยู่บ้านพี่คนแกงใส่หยังเกาะ ฮะ
เก่งก็ปักว่างได้ไง
บอก
ผัดน้ำมันนะ
ผัดน้ำมันหอยก็ได้บ่ ผักหวานป่าป่าของแท้ ฮะแล้วต้นอื่นบอก ไหนโชว์ดิต้นนี้ได้เยอะไหม
พุ่มนึงพอดีเลย
โอ้โหได้เยอะมากเลย
ต้น
ไหน
บนนั่น
อันนี้ผักเขียด มันก็สูงไปเนาะ
กำลังงามเลยกำลัง
ยอดงามมากเลยนู่น มันอยู่สูงไม่ปลิ้วนู่นน่ะ
นะ ขายเลยเนี่ยผักเรียบ
จักผักยังแล้วไม่เคยกิน ไม่กินที่ผักเนื้อนี่แหละ เราเจอต้นผักหวานแล้วนะคะอู้ยอดงามมากเลย เดี๋ยวครับพาเข้าไปดูใกล้ๆงามหลายว่ะ ยอดงามมากเลย
ฝนตกแล้วไหม
ฮะ
ฝนตกแล้วไหม
ต้นนี้ยังไม่เคยผ่านกันเก็บมาก่อน เบิ่งจาก สภาพแล้ว งามมากคัก แกงใส่ไข่มดแดงเนาะ ยอดอวบอวบยอดบักใหญ่เลย ผักหวานป่าของแท้ ที่ลำปางเจ้า ท่านผู้ชมคือสิ <laughs> งงเนาะจักภาษายังเป็นภาษายัง นี่นะคะ
ใบมันกรอบเนาะ
ผักหวานป่า ฮะ
ใบมันกรอบเนาะ
อืมมันยอดมันอวบใหญ่ดีอะต้นเนี้ย นักด้วย ดูสิคะ เต็มต้นเลยสุดยอดเลยเนี่ย ยอดอวบมากเลยต้นเนี้ย
บ้านโตมีวะ
ฮะ
บ้านโตมีวะ
เฮาบ่ฮู้เฮาบ่เคยไปเก็บบ่มีแล้วบ่ค่อยมีป่า มีที่ตลาดนะเราเห็นอยู่
ผักเขียดเนี่ยเดี๋ยวชิม
นี่เด้พ่อตำๆนี่เด้ยอดมันนี่ เป็นบ่นี่ ดอกมันเป็นบ่นี่
อืม
นี่แหมนี่
อืม
เนี่ย
แกงส้มดิ
เนี่ยผักเหียดน่ะ เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าเฮาเอิ้นอิหยังหรือเขาเจ้ากินบ่กิน
มันก็จะเหมือน
เอาบ่ฮู้เฮาเคยเฮาหัวแต่มาเคยเห็นอยู่บ้านโตอันนี้
ผักกระโดนนี่แหละ ผักเหมือนแค่รสชาติมันก็เหมือนผักกระโดนมีฝาดๆเหมือนกัน
โอ้ยยอดงามคักต้นนี่แต่มันงามคักซะ งามหลายงามหลาย
แล้วไปเที่ยวอันนวยผักหวาน
ไหน
อืมต้น ไหนต้นเนี่ยหน่วยผักหวานน่ะติดเต็มต้นหันเต็มอย่าง ฮันหรอ
อืม
ไปใกล้ๆต้นเนี่ยต้นผักหวานต้นใหญ่เนี่ย หน่วยมันอยู่หันน่ะ
อ๋อเห็นแล้ว
ไปพอใกล้ๆ เอามาต้มกินกับลำ
เฮ้ยนักนะ มีเยอะ นั่นน่ะ หน่วยมัน
ดูเต็มเลย
อืม
หน่วยมัน น่ะไม่มีคนเก็บยอดมัน
หน่วยผักหวาน
น้อยๆ
นั่นลูกมันอะ
ยุงมันบ่มีเลยได้
นู่นน่ะต้นนั้นน่ะใช่ไหมผักหวานน่ะทางขวา นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เหลี่ยม
นี่อ่ะ
อืม บัดได้
ใช่บ่
ไม่ใช่ ต้นนี้
ยังบ่มั่นใจไหมล่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้นไอ้นั้น
ต้นที่มันมีหนามเหรอ
ต้นจีจิริว ที่มีหนามมะนาวป่า
ซาเล้งติดลม อันนี้จะกลับบ้านแล้วมันวะ โอเคทริปเก็บผักหวานของเรานะคะ ดูผลงานในย่า ได้นักป่ะ
ได้สองถุง
ได้สองถุง ได้สองถุงอ่าถุงนี้ กับถุงนี้ โอ้ได้นักอยู่ ไปกลับบ้านเรา
ฝากเก่งๆไป
<laughs>